เค จะไปช่วยดันเพื่อนๆให้ขึ้นเหมือนเดิมจ้ะให้ขึ้นเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้ขอเวลานิดนึง ขอเวลาให้ดันตัวเอง สวัสดีคนวงเดือนจ้า ม่วนๆกันเนาะค่ะเนาะ วันดีทักทาย ถ้าคุณพี่ชาร์จแบตน่ะต้องเปิดพัดลมใส่ด้วยจะเย็นจะช่วยแบตเตอรี่เราเย็นขึ้น เราต้องเปิดพัดลมใส่ด้วยนะ คะ เวลาเราชาร์จแบต แบตเตอรี่เราจะไม่ได้ร้อนนะคะ หมกย่อม <laughs> ดีจ้า ต้องขอให้ถึง60,000 นาทีปุ๊บเราจะรู้ได้ไง เราจะได้รู้ว่าเราจะผ่านตรงจุดนี้ไหม แล้วก็จะมีการ นั่งดีๆกันจ้า นั่งดีๆก็เด้อ 40 มะลิก็จะลงแล้วจ้า ลงจากฮ้านแล้ว <laughs> เพราะ AI เขาจะเริ่มคิดคำนวณให้เรานะ เอื้อยปิดเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนเด้อจ้า เครื่องเอื้อยมันฮ้อน โอ ต้องขอให้ถึง 60,000 นาทีปุ๊บ เราจะรู้ได้ไง เราจะได้รู้ว่าเราจะผ่านตรงจุดๆ นี้ไหม แล้วก็จะมีการ คุณบัวไขเทพอาจนะจ๊ะ สวัสดีทักทายจ้า โอเคนะ เดี๋ยวเราเว้า เฮาก็สิเว้ากันหลังบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวว่าเฮ็ดวิธีใดเนาะ เพราะมะลิก็รู้ เพิ่งรู้เนาะ มะลิก็เพิ่งรู้เหมือนเองแหละนั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่กับหลังบ้านเราจ้า ว่าเพิ่นจะส่งเครื่องมือมาให้เราหรือเปล่านะจ๊ะ สวัสดีคุณครูแม่ครู คุณหนู คุณบัวไขเทพอาจนะจ๊ะ สวัสดีทักทายจ้า เอาแบบสนุกสนาน เร่งเอาตัวเองก่อนนะจ้า ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปหาเพื่อนๆ เลย เห็นเพื่อนๆ เข้ามาหาอยู่ มามัวเมาแบบว่า ต้องมาไลฟ์สดบ่อยๆ ไง แล้วเราจะได้มีไปหาเพื่อนเต็มที่ ใช่ไหมคะ ความคิดของมะลิจะเป็นอย่างนั้นเด้อ ม่วนๆ จ้า ม่วนๆ ค่ะ ม่วนๆ AI เขาไม่ส่งเครื่องมือมาให้ก็ ไม่เป็นไร ม่วนๆ กันจ้า ม่วนๆ กัน สวัสดีทักทายนะจ๊ะ ค่ะโอเคนะเดี๋ยวเราเว้าเฮากับสิเว้ากันหลังบ้านนะจ๊ะเดี๋ยวว่าเฮ็ดวิธีใดเนาะพอมะลิก็รู้เพิ่งรู้เนาะมะลิก็เพิ่งรู้เหมือน <laughs> เอ๊ะแป้งก๋วยสะดุดแป้งก๋วยสะดุดมันไป เอานะ ถ้าเพิ่นส่งการตั้งค่ามาให้เราแสดงว่าหลังบ้านเราสะอาดดีเนาะแล้วหลังจากนั้นมะลิก็จะไปช่วยดันดันดันทุกๆคนที่เข้ามาหามะลินะ สวัสดีทักทายนะจ๊ะ เอาแบบสนุกสนาน มีเวลาก็เข้าไปเหมือนเดิมค่ะคุณวงเดือน ตอนนี้กำลังเร่งเอา นาทีอยู่นะจ๊ะ เอานะ ถ้าเพิ่น ส่งการตั้งค่ามาให้เราแสดงว่าหลังบ้านเราสะอาดดีเนาะแล้วหลังจากนั้นมะลิก็จะไปช่วยดันดันดันทุกๆคนที่เข้ามาหามะลินะ แป๊บหนึ่งนะคะ กินข้าวยังจ๊ะ คุณพี่คนสวย โอ้ <laughs> คุณพี่หนูแซวสวัสดีจุ๊บจุ๊ สู้ๆนะคะคุณพี่ จะผลสำเร็จก่อนต้อนรับปีใหม่หรือเปล่านะคะ มวนค่ะมวน ถ้าคุณพี่ชาร์จแบตน่ะต้องเปิดพัดลมใส่ด้วยจะเย็นจะช่วยแบตเตอรี่เราเย็นขึ้น เราต้องเปิดพัดลมใส่ด้วยนะตั้งโฆษณาเสร็จแล้วถ้า AI เขาให้ผ่าน ตรวจหลังบ้านแล้วสะอาดดี ถ้ามีการตั้งค่าได้ก็โอแล้ว คุณพี่ละอองบอกว่าสวัสดีคุณหนูแซวหลังจากนั้นมารีผ่านแล้วตรงนี้จุดๆนี้มารีก็จะได้ไปดัง สวัสดีคุณพี่ละออง มาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เคเค